สวัสดีครับก็คลิปนี้ทีมงาน POSPOS นะครับมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวเครื่อง Kiosk นะครับกับระบบขายหน้าร้าน POSPOS สำหรับร้านที่มีเครื่อง Kiosk นะครับแล้วลูกค้าออกแบบ การทำงานของร้านไว้ว่า เมื่อมีเครื่อง Kiosk เนี่ยเราจะใช้เครื่อง Kiosk สำหรับรับออเดอร์เท่านั้นนะครับขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยจะไม่ให้ลูกค้าชำระเงินจากเครื่อง Kiosk แต่ว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยไปชำระเงินผ่านจุดแคชเชียร์ตรงโน้ตบุ๊กที่ผมวางไว้แทนนะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่านะครับ ผมจะมาสาธิตตัวอย่างการขายให้ดูก่อนนะครับ การรับออเดอร์ให้ดูก่อนว่าเมื่อเรารับออเดอร์ที่เครื่อง Kiosk เสร็จเนี่ยมันจะมีการส่งข้อมูลไปที่เครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องแคชเชียร์ของผมอย่างไรนะครับ ก็อ่ะผมจะมารับออเดอร์ที่เครื่อง Kiosk ก่อนนะครับอ่ะผมกดเข้ามาที่หน้า Kiosk แล้วนะครับ ผมกดสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็เลือกรายการอาหารนะครับ สมมุติว่าผมเป็นลูกค้าผมเลือก สาม รายการตัวนี้นะครับ กดไปที่ตะกร้า ยืนยันรายการ สาม รายการนะครับ กดชำระเงิน จะเห็นว่าในหน้าต่างตรงนี้เนี่ยจะไม่มีขั้นตอนที่จะให้ลูกค้าหรือผมเนี่ย ทำทำการชำระเงินเลย นะครับ มันจะมีแค่พิมพ์เป็นใบออเดอร์มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องแคชเชียร์เนี่ยเรามีการต่อพวกอุปกรณ์เสริม เช่นเครื่องพิมพ์ห้องครัวไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งให้มันพิมพ์ออเดอร์ออกมาได้ด้วยนะครับ ส่วนใบเสร็จที่ให้ลูกค้านี้ก็คือเหมือนกับเป็นใบออเดอร์เป็นใบพัดรายการนะครับ ให้ลูกค้า confirm ว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอะไรเข้าไปที่จุดแคชเชียร์บ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูที่เครื่องแคชเชียร์นะครับ หลังจากที่เครื่อง Kiosk นะครับได้มีการส่งออเดอร์เข้ามานะครับออเดอร์ก็จะอยู่ที่หัวข้อนี้หัวข้อออเดอร์นะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวชื่อบิลตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นการกำหนดที่เครื่อง Kiosk เลยว่าเครื่อง Kiosk เนี่ย กำหนดชื่อมาไว้ว่าแบบไหนนะครับ ซึ่งชื่ออุปกรณ์ Kiosk ตัวนี้ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการที่จะชำระเงินและลูกค้ามา confirm ออเดอร์ตัวนี้กับทางผมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็กดเรียกชื่อบิลตรงนี้ที่ได้มีการทำการพักไว้นะครับ กดชำระเงินนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการชำระเงินตามปกติเลยนะครับ ในที่นี้จะขอเลือกเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็กดตกลง
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ตัวเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ที่ผมต่อไว้เนี่ยให้พิมพ์พวกออเดอร์ห้องครัวนะครับ หรือก็คือออเดอร์ที่สั่งมาจากเครื่อง Kiosk นะครับ มันก็จะพิมพ์ตัวใบเสร็จแบบนี้ออกมานะครับ ไว้ให้กับลูกค้าด้วย นะครับ